เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น
มังกรกัณฐ์เอ่ยห่าวหานเอ่ยชำนาญนกเอ่
เอ่ยเสด็จออกข้างหน้า เอ่ยปรารภ
ปรึกษาความเอ่ยตามขนบเอ่ยประเพณีเอ่ย
เอ่ยลักช้างขโมยควาย เอ่ยผู้ร้าย สัตว์
รับเป็นสัตว์เอ่ยแล้วส่งเอ่ยไปตามที่
เอ่ยจำนวนเลขเก่าใหม่ เอ่ยให้สัตว์สดี
เอาบัญชีเอ่ยจำหน่ายเอ่ยได้จำการเอ่ย